พูดถึงพระเนี่ยผมไม่อยากจะคุย
โอ้โหนี่เขาลือกันทั้งบางได้ข่าวว่าเล่นพระด้วยเหรอ
เมื่อวานนี้เล่นไปองค์หนึ่ง
เป็นยังไง
มายืนเยี่ยวหน้าบ้านตบสะบาดล่วงไปเลย
อันนี้เอาเท่าไหร่อันนี้เอาเท่าไหร่
แล้วแต่จะให้ครับ อันนี้สองพันเนาะ
อันนี้สองพันผมให้
อันนี้ถือว่าดีนะขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าเขาลือมานี่แกนี่ชอบเล่นพระอยากจะเห็นพระแกจริงๆเลย
นี่ไง
โอ้โห
สมเด็จติ๊กชีโร่
ฮะเขาเป็นตะเกตชัยโย
ก็นั่นแหละติ๊กชีโร่ร้องไง
ชัยโยชัยโย
นี่ติ๊กชีโร่
อันนี้คุณครับ ของครับ
องค์นี้
อ่าเป็นยังไง
ลูกชายคนเล็กห้อยเอาไว้
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
ไปนำเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือไปกันห้าสิบคนเรือคว่ำตายหมด
ลูกแกรอด
จมคนแรก
ทำไมอ่ะ
หนักพระ
อ๋อ
องค์นี้นี่
องค์ไหนคนด้านหลังเหรอ
พลิกเลยพลิก
อ่า
องค์นี้
อ่า
อยู่ยงคงกระพัน
ฟันแทงไม่เข้า
ใช่ลูกชายคนกลางเป็นนักมวย
อ่า
ใช้ยาขุนเข่าไร้น้ำใจ
สวนพันยุทธภูมิ
วันนั้นจะก่อยชิงเงินห้าแสนกลับมาหาพ่อ
อ่า
ไม่มีอะไรให้ลูกให้พระติดตัวไป
อ่า
สั่งไว้เลยว่าก่อนจะขึ้นชกให้เอาคึงหน้าผาสาม